นายณภัทรร่วมเปิดประสบการณ์เทรนด์เฟอร์นิเจอร์สุดชิค GRATIA ผู้นำดีไซน์ตกแต่งบ้านครบวงจร บริษัท GRATIA อินเตอร์เนชั่นแนลผู้นำเข้าแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ built-in มาตรฐานจากประเทศเยอรมัน ที่มาพร้อมด้วยสไตล์ที่แตกต่างหรูหรา มีระดับ และบริการออกแบบตกแต่งภายในจากดีไซเนอร์มากประสบการณ์ จำหน่ายสวิตช์ไฟระบบสัมผัส touch screen smart mirror ดีไซน์สุดเก๋และโซลาร์เซลล์ ไฟประดับสวนและสนาม ให้กลุ่มลูกค้าในประเทศไทยมากกว่า แปด ปี รวมเปิดบูธแสดงสินค้าอีกครั้ง ในงานสถาปนิก หกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Impact เมืองทองธานี Challenger ฮอหนึ่ง ภายในงานมีการจัดแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านอุปกรณ์นวัตกรรมต่างๆ และยังมีสินค้าคอลเลกชันใหม่ ที่ GRATIA นำเข้ามาเพื่อเติมเต็มทุกสไตล์ เพื่อความลงตัวให้ทุกรายละเอียดในบ้านคุณ โดยมีพระเอกหนุ่มนายณภัทรมาร่วมเปิดประสบการณ์สัมผัสเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านสุดพรีเมียม ล้ำสมัย รวมถึงนวัตกรรมต่างๆ โดยเฉพาะสินค้าของแบรนด์ GRATIA เทรนด์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม และมีแบมปิติพัฒน์ คูตระกูล รับหน้าที่พิธีกรค่ะ
นะคะมาเดินชมแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ ได้ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ GRATIA นะครับที่งานสถาปนิก หกสิบหก นะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหาเอ่อเอ่อการสร้างบ้านหรือว่าการแต่งบ้านเนี่ยผมอยากให้มาเดินงานนี้มากนะครับ แล้วก็อยากให้มาแวะที่บูธของ GRATIA ดูดูด้วยนะครับผม คือจะบอกว่า GRATIA เนี่ยเป็นเหมือน one stop service เลยสำหรับผมนะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าคุณมีห้องเปล่าแล้วคุณรู้สึกว่าอยากแต่งบ้าน ไม่ต้องไปหาสถาปนิกไม่ต้องไปหาผู้รับเหมา แต่ว่าคุณมาที่นี่เขามีทั้งออกแบบให้แล้วก็มีสร้างให้ด้วยเลยนะครับ ก็เป็นเหมือน one stop service ซึ่งเขาก็มีการันตีอะไรที่ผมคิดว่าเอ้ยน่าสนใจ ก็ใครที่แต่งบ้านอยู่เนี่ยอยากให้ลองมาเดินดูกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว จะเป็นตู้เฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า หรือว่าพวกโคมไฟหรือว่าสวิตช์ปลั๊กทุกอย่างเนี่ย GRATIA มีหมดเลยนะครับ หรือถ้าใครมาไม่ทันนะครับ ก็ GRATIA ตั้งอยู่ที่ ซี ดี ซี นะครับ เป็นโชว์รูมใหญ่สามารถไปดูกันได้ด้วยครับผม
ซึ่งมาที่เดียวคือแบบได้ครบเลย
ตอบโจทย์นายณภัทรเลยอ่ะ
ใช่ ก็ผมชอบสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว วันนี้ผมก็เพิ่งปล่อย YouTube เอ่อ Home Tour เป็น House Update ของผมไปทางช่อง YouTube ของผมนายณภัทร เสียงสุกุลนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมอินอยู่เลย
อืม
ก็happy มาก ๆ ที่วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่ครับ